กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะโจโจนะเนาะเกมสโตไทยนะฮะ ก็มาบอกเอ่อ tier B นะครับที่ทุกคนมองข้ามนะฮะเป็น tier ที่ ผมลองทำตามที่น้องๆเขาแนะนำแล้วมันสุดยอดมากเลยอยากมาบอกต่อนะฮะก่อนจะไปดูกันนะครับผมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะตอนนี้ก็เป็นกระแสนิยมจะเป็น อ่าสามก๊กแท็กติกเอ็มนะฮะเติมเหมือนร้านเราได้ยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกเนาะแล้วก็ Here of Life Eclipse นะฮะ แล้วก็ อ่าใครเล่นแพ็คของ Tower of God อยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ แอด เว็บไซต์ตามนี้เลยนะฮะยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะฮะ แล้วก็อีกหลายๆเกมในไทยใหญ่ๆมีหมดนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะฮะ เอามาถึงใจความสำคัญนะฮะสิ่งที่ อ่าห้ามพลาดด้วยนะฮะผมก็จะบอกสิ่งที่ห้ามพลาดด้วยแล้วก็แนะนำตัวละคร tier B นะฮะสำหรับใครที่ไม่มี damage ใครไม่มีแท้ง แล้วก็ทำง่ายใช้ได้ยาวๆเลยฮะจนกว่าเราจะมีแท้งซ้ำประมาณหลายตัวนะฮะ ก่อนแนะนำตัวนี้นะฮะ ที่ผมใช้แล้วก็ไปด่าน ก้าวไวมากนะฮะคือน้องตัวนี้นะฮะ นี่คนนี้เลยนะฮะ พ่อหนุ่มผมยาวนะฮะซึ่ง ไอ ดี หลักผมกินไปเยอะมาก เนี่ยบางคน awake ถึงห้าดาวหกดาวแล้วนะเนี่ย awake ดาวลุงนะครับผมนะตัวเนี้ยห้ามพลาดเพราะว่า เขามี skill ที่ <coughs> ตัวละครเขาหนานะแล้วก็เขามี skill heal เพื่อนด้วยนะ เนี่ยทักษะ ultimate เขานะผมนะ อ่าเพิ่มการรักษาให้กับทุกคนฝ่ายเรานะ ยิ่งเวลเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มเยอะเท่านั้นนะครับผมดูดิ อ่ารักษาแล้วก็ยืนดีมากนะผม ไออย่างอื่นไม่เท่าไหร่นะแต่การฮิวเพื่อนนี่คือแบบ สุดจริงๆนะฮะ <coughs> ตัวนี้ปั้นง่ายนะครับใช้ดาวน้อยนะฮะ เนี่ยเวลาปลุกพลังนะครับผม มันใช้แค่ดาวฟ้าครับแล้วก็ไปฟาร์มหาง่ายมากนะฮะ แล้วก็ตัวซ้ำมันก็หาง่ายมากเช่นกันนะผมเนาะ ซึ่งเป็นตัวแท้งที่ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องไปทำแท้งทองนะหรือว่าเติมสามสิบห้าบาทแท้งทองก็ได้นะฮะตัวนี้ตัวเดียวอยู่เลยนะฮะแล้วก็ไปได้ไกล ใช้ได้ระยะยาวเลยนะกลางกลาง end game เลยเพราะว่า กว่าเราจะเปิดตัวทองได้แต่ละตัวนะครับผม มันใช้ตรงนี้ดาวแพงด้วยนะแล้วก็ ตัวละครก็เยอะด้วยถ้าเราไม่มีตัวลูกธนูตรงนี้นะฮะ ก็ซึ่ง เหมาะกับพวกสายเติมอะเนาะแต่ว่าถ้าสายฟรีหรือสายเติมสามสิบห้าบาทเติมน้อย อ่าน้องๆใช้ตัวนี้ไม่ผิดหวังผมลองแล้วนะฮะ ไปด่านเก้าได้เลยนะฮะแล้วอีกตัวหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยสำหรับ ใครที่เปิดแล้วแบบขี้เกียจรีแล้วไม่ได้แล้วตัวไม้เท้าตัวตาบอดตัวนี้ ไม่ได้จริงๆเลยตัวนี้ช่วยได้ครับ หาง่ายอัพง่ายเช่นกันนะผมก็จะอัพ ทำเป็น damage สำรองด้วยนะฮะ นะผมตัวนี้ก็แรงนะเอาเรื่องนะฮะ แต่อาจจะไม่แรงเท่าตัวนี้แต่มันก็เป็นตัว damage ที่เป็น tier B ที่ปั้นง่าย แล้วก็ใช้ได้ง่ายใช้ได้แรงด้วยนะฮะ อ่าแล้วก็สิ่งที่ห้ามพลาดคือตัวนี้ บอกเลยว่าสิ่งที่ห้ามพลาด ถึงจะได้ตัวดาวซ้ำก็เอาเวกไปก็โอเคถ้าจะถ้าจะเอาเวกก็ได้แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เอาเวกนะฮะ อ่า แล้วยิ่งถ้าไม่แน่ใจหลังๆมันจะเบามากตัวนี้เจาะไม่เข้านะบางด้วย ถ้าใครทำหกดาวไปแล้วถือว่าพลาดแล้วนะ หกดาวเหลืองนะไม่ใช่อเวกนะ หกดาวนี่ถือว่าพลาดเพราะว่าอะไรเพราะว่าการทำหกดาวแล้ว เวลารีไอดีคืนค่าตรงนี้นะฮะ เนี่ยคำว่าคืนค่าตรงนี้ ตอนเลเวลยี่สิบห้าแล้วอ่ะ ถ้าเราทำเป็นห้าดาวอ่ะมันจะใช้แต้มม่วง แต้มม่วงในกิวอ่าแลกได้ใช่ไหม ใบใบม่วงอ่ะคืนค่าได้แต่ถ้าเราทำเป็นหกดาวแล้ว มันจะใช้ใบทองในการคืนค่าซึ่งใบทองมันจะหายาก เออแต่ว่ามันก็มีวิธีแก้แต่ต้องใช้เวลานะฮะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะ เห็นอาจารย์โจบอกว่าวิธีแก้ก็คือแต้มมันหายากใช่ไหม มันจะได้แต้มกิวจากตรงนี้ กิวต่อสู้นะฮะ อืม ผมก็ไม่ยังไม่เคยได้เหมือนกันนะไม่รู้ยังไงนะ เออ ก็จะได้จากตรงนี้นะผม นี่เราก็จะเอาตรงนี้ไปวาง ไปวางนะฮะ ผู้ช่วยก็แล้วแต่ที่เราจะใช้ นี่แท้ง <laughs> นี่แท้งนี่ผมยังไม่ใช้เลยอัพยากเล่นยากนะฮะผมใช้นี่ไปก่อน อันนี้ไปช่วยก็ได้นะฮะ เชฟ นี่ครับผม ใส่ไป นี่แค่นี้เองนะฮะ นี่ แล้วก็เอาไปใส่นะใครบ้างนะฮะ ก็จะได้ใบแต้มมาแล้วก็ไปซื้อ ไปแลกอะเนาะอ่า ไปแลกเป็นใบทองได้ เอาไปดิ <laughs> ประมาณนี้นะผม ก็จะได้แต้มจากตรงนี้แหละนะฮะ นี่ครับ มันจะต้องใช้ตาเนี้ยนะครับผม อ่าแล้วไปไปแลกใช้ หนึ่งพัน ตาเลยนะใช่ไหมวะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ก็จะแก้ได้แต่ว่านานหน่อยนะแต่ถ้าทำเป็นห้าดาวมันจะไม่สามันจะสามารถแลกจากตรงในนี้ได้เลย ร้านค้ากิวนะฮะ ร้านค้ากิว อยู่ไหนวะ เนี่ย ถ้าไม่เป็นหกดาวจะใช้แต้มเนี่ยมันหาง่ายเห็นไหมอยู่ข้างบนแค่บริจาคหรือทำ กิจกรรมกิลนะฮะจะใช้แต้มอันนี้แลกใบ อ่า นะ มันไม่ไม่ใช่ว่าคืนค่าใช้เพชร คืนค่าได้เหมือนเกมทั่วๆไป reset ได้มันต้องใช้ใบพวกนี้ด้วยนะครับเวลาทำตัวละครอะไรก็ ดูดูไว้นะฮะ อ่ามันมันต้องใช้เปลืองนะฮะ จำกัดการซื้ออีกใช่ไหม อืมเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำเลยปั้นสองตัว อ่า อ่าตัว ตัวถือไม้เท้านะฮะ กับตัวแท้ง tier B นะฮะจะไปได้ไกลมาก แล้วอีกสองตัวเราก็ไม่ต้องปั้นเยอะ เนี่ยเราปั้นสองตัวนี้พอเนี่ย แทงตัวนี้ กับตัวนี้ครับเอาให้สุดเลย เออเอาให้สุดเลยแล้วก็ อย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ย นี่เอาให้สุดเลยอัพ อ่าอัพขอบให้สุดเลยนะฮะ เท่าที่จะทำได้ อ่าแล้วก็ อีกสองตัวก็ตามมาพอประมาณนะไม่ต้องเยอะนะฮะเอาไอ้สองตัวนี้ให้สุดก่อน รับรองยืนได้แน่นอนนะแล้วก็เชฟกุ๊กก็อย่ากินนะฮะ เป็นตัวฮิวเป้าเดี่ยวที่เอาไว้ ข้างบนน่ะ ulti ข้างบนน่ะได้ดีมากนะฮะเอาไว้ดึงแท้งได้ดีมากนะฮะ นี่อันนี้เอาให้สุดเลยนะฮะ จะไปได้ไกลนะผม ทักษะก็ทำตัวนี้เป็นห้าดาวนะจะได้อัพทักษะ ulti ได้ ได้เพิ่มตรงนี้นะฮะเคล็ดลับก็คือ อัพตรงนี้ให้ห้าดาวก่อน ตัวนี้มั่นใจได้เลยครับผมทำเป็นหกดาวแล้วใช้ดีมากทำได้เลยตัวนี้ อ่าส่วนตัวนี้ก็ทำเหมือนกันนะ ตัวไหนที่ไม่แน่ใจทำห้าดาวก่อนตัวนี้ทำห้าดาวได้นะแต่ว่าไม่ให้ให้ทำหกดาว แล้วตัวนี้ไม่ต้องไปปั้นมันเยอะนะฮะ ผมไม่ใช้เลยนะเพราะว่า ผมเล่น ไอ ดี แรกแล้วรู้สึกว่าหลังๆมันใช้ไม่ได้แล้วตัวนี้บางแล้วก็ตีหมู่เบามากนะ ใช้ได้แค่ช่วงแรกปั้นก้อมแก้มไปก่อนนะฮะ ผมใช้ตัวนี้แทน ทำง่ายนะฮะ ก็ใช้ซับตัวนี้ก็ได้ ง่ายๆ นี่ผมจะปั้นตัวนี้ยาวกว่านะฮะ ประมาณนี้เนาะ สิ่งที่ห้ามพลาดก็คือการอัพตัวนี้ขึ้นหกดาวนะฮะ เด็ดขาดถ้าไม่แน่ใจอย่าปั้น อ่า tier B ให้แนะนำแค่สองตัวนี้นะฮะ มันปั้นง่ายทำง่ายนะแค่นี้เองนะฮะง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ ก็ประมาณนี้มาเตือน เล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนอ่าชอบพลาดกันไปแล้วเนาะ ถ้าพลาดแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าพลาดแล้วก็รอแก้ไขอย่างที่ผมบอกนะฮะ พยายามบอกหัวกิวไปสร้างกิวแล้วเอาตัวละครไปอยู่ในขวามือแล้วเอาคนตัวละครลงไปมันจะได้แต้มนะฮะ แต่แต้มก็น่าจะนานแหละนะครับผม <laughs> ผมก็ทำคลิปช้าเตือนช้าแต่ผมก็เตือนในใน stream ประจำนะผมว่า อย่าขึ้นหกดาวตัวไหนที่ไม่แน่ใจนะฮะ บางคนก็ใส่แบบไม่ยั้งเลยนะฮะ เดี๋ยวคอยดูแท้งตัวนี้แล้วกันนะฮะโหดจัดนะฮะ นี่ผมใช้ทีมแบบนี้เลยนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะใช้เกาะแตก ตัวนี้ก่อน แล้วผมก็ใช้เชฟฮิวช่วยนะฮะ แล้วก็ ตัว A ใส่หมวกลุงยังไม่มาเนาะแล้วก็ เอาโล่ใส่ไปก่อนก็ได้นะฮะ คอยดูว่าแท้งดีมากครับเด้งเลือดแบบกระจุยกระจายเลยนะฮะ แล้วเราก็เอาเชฟไว้ข้างบน เด้งเลือดอีกนะฮะ นี่ขอเล่นมือให้ดูเลยนะช้าๆ อันนี้ยิงก่อนเปี้ยงนะฮะ อย่าเพิ่งใช้อันตินะถ้าเลือดยังเต็มอยู่นะ นี่ ง่ายๆ เนี่ยถ้าเลือดเรายังเต็มอยู่ไม่ต้องใช้ นะ สบายเลยครับ <laughs> เก่งมากนะเดี๋ยวผมพยายามจะทำให้เยอะๆนะเออ เวลาต้องการมันมามันไม่ค่อยมานะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะก็เอาไป ใช้กันแล้วกันนะผมเนาะ จะได้ไม่พลาด ก็อย่าไปปั้นเยอะอย่าไปปั้นยาวนะตัวมันก็ damage แรงช่วงแรกช่วงหลังก็เบาจัดนะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะสำหรับตัว B ที่คนมองข้ามแต่เก่งมากนะฮะ เจอกันใหม่ทุกท่านเลยใน stream นะฮะ stream ทุกวันนะเกมนี้ สวัสดีจ้า